สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังทับทิมชาแนลนะคะ บรรยากาศตอนเช้าจ้านะคะ เอาผลไม้มาให้พี่ดาวใจนะคะ ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่น้ำมากๆเลยนะคะ แม่พระของเรานะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ให้น้องทับทิมพี่ดาวใจนะคะ คุณแม่นันด้วยจ้านะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเอาผลไม้ให้พี่ดาวได้ทานนะคะ ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่น้ำนะคะ แม่พระแม่นางฟ้านะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ไปดูพี่ดาวได้ทานผลไม้นะคะ บรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ ที่พี่ดาวอยู่นะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆยังอร่อยเลยนะคะ คุณแม่น้ำนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับผลไม้หวานๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนะคะผลไม้หวานๆนะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะ ได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ พี่ดาวใจของเรานะคะ บรรยากาศนะคะ คุณแม่น้ำนะคะ ตอนเช้านะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่น้ำก็ขอให้คุณแม่น้ำนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ หน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จนะคะ คุณแม่น้ำนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นันอีกครั้งค่ะนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาวของเรานะคะ ได้ทานอย่างหวานๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่น้ำนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นสะพานบุญให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ พี่ดาวก็ได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ